เชียร์เรือเมืองแสนนะพี่น้องเด้อ
รถถามไปดูเบื้องนอกเลยนะครับเดี๋ยวอยู่เบื้องในสองฝั่ง
แสน เรือเมืองแสนเฮาเจอเอาเรือตะเปื่อยพี่น้อง เรือตะเปื่อยอยู่นอกเรือ นางคำเขียวเฮาอยู่ในตามเรือมาเบิ่งผู้ส่งก็ได้พี่น้องเด้อ
เจ็บ นะตับไปเป็นไปพี่น้องไปสองสองของอ่าสองหูสองตาสองหูสองตาจะต่อกันอยู่สองหูสองตากันอยู่นั่งต่อเชือกแก่เชือกแก่เชือกเออแก่เชือกอ่ามันอยู่กันกันยังสูสีกันอยู่ยังสูสีกันอยู่ยังสูสีกันอยู่อ่าสองฝั่งครับสองฝั่งครับอยู่กันอยู่สองหูสองตาสองหูสองตาเออไม่ห่างไม่หมายไม่ห่างไม่หมายไม่ลูกบอลอยู่ต่อกันอยู่เออจะได้กันอะไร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 
อันนี้เรือ เรือตะเปื่อยพี่น้องเรือตะเปื่อยอยู่นอก เรือนางคำเขียวเฮาอยู่ในพี่น้อง
อะไร
โอ้ลำในกินขาดเลยพี่น้องเลย ลำในกินแล้วลำในกินแล้วพี่น้อง
เอาเอาเบอร์สองเอาสามตัวเอาเบอร์สองขอบอกความด้วยเวลาเอาบอกความ
แสนกินขาดแล้วพี่น้อง
เอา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 ยังดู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 ยังสูสีกันอยู่เข้า
แล้วพี่น้องออกมาเนี่ยระวังเรือเห็นซิว กับเรือบ้านคำเกิด
เออ เออ อย่างนั้นก็ยาเที่ยวสุดท้ายนี่เอาพวกไหนนะเออ
เรือคำเกิดก็เรือบ้านเห็นซิว
ขอเบื้องนอกอีกหลายเที่ยวแล้วเอ้ยเอ้ยเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปปุ๊บจับปุ๊บเอาปุ๊บจับปุ๊บเอาปุ๊บจับปุ๊บปุ๊บจับปุ๊บเอาปุ๊บจับปุ๊บปุ๊บจับปุ๊บเอาปุ๊บจับปุ๊บเอาพี่น้องตอนนี้พอเห็นว่าตอนนี้ตั้งไผเป็นไผอยู่นอกแล้วก็อยู่ในอยู่ในแล้วก็อยู่นอก
แต่ว่าลำในบ่ทันเห็นพี่น้องเลย ลำในมาแล้วพี่น้องลำในมาแล้วดิ
พี่น้องเห็นสีมาบ่ พี่น้องเห็นสีมาบ่ เอ้ย จังใจก็แล้วแต่จังได้ก็แล้วแต่จังได้ก็แล้วแต่จังได้ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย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  เออ เอออยู่ไหนกันแล้วแต่สองลำสองลำคนนึงยังสูสีกันอยู่ยังสูสีกันอยู่เอาไปเลยเอ้ย เอ้ยอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกเอ็นซิวอยู่บ้านนอกเอ็นซิวเขาเกิดอยู่เบื้องในเขาเกิดตรงนี้ยังสูสีกันอยู่ยังสูสีกันอยู่เอาเฮ้ยเอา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 พี่น้องครับเกิดอยู่ไหนพี่น้องครับเกิดได้ไหมเอา
เรือเห็นซิวสนะพี่น้องเรือเห็นซิวสนะ
สูสีกันอยู่ในคณะกรรมการตัดสินยะพี่น้องเอ้ยรอถ่าเพื่อนกันเออคนยังไปห้องน้ำ
เรือเห็นซิว
พักไปก่อนเออกาซาเอาสิตามไปคุณสิตามไปตามไปนั้น
กับเรือดอนเดช สิ่งรอบสุดท้ายรอบเช้า
เยอะ
เดี๋ยวรอบแรงเบิ่งกันใหม่อีก
ไป ยาว ขวนไปพี่น้องขวนไป เอาจนน้ำแตกหลักสั่งอันว่าหาอยู่สิไปใช้ไม่ได้หลักตอนนี้เอาของชูหลังใส่อย่างเดียวมาไปไหนมาไปไหนลำไหนมาไปไหนมันช่วงกับผูกไว้คือว่าน้ำแตกหลายไปเลยโอ้ยเสียกับเพื่อนคนแล้วมันอยู่ในไหนพุ่นอยู่ในไหนพุ่นเจ้าบ่เห็นดอกมันบังเรือใหญ่ เฮ้ย ออกเป็นปิวเลยไปเป็นไปเลย ท่านส่งเป็นสิเปลี่ยนเบื้องนอกเด้อ สิว่าจังได๋เบื้องนอก ฮะเปลี่ยนแล้วอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องเสมอกันสมันโกเสมอกันใน อะไรใจวายเด็กใจวายเสมอกันจุดพื้นเจอจุดพื้นเจอจุดพื้นอะไรกันอะไรนะตัวตัวกันดูตัวกันดูมาทำกันไม่ได้สิไม่ได้สิไม่ได้สิ เอามาแล้วระดับเอามาระดับเสียเอาเสียเอา ตัดไปพี่น้องตัดไปยังเสมอกันอยู่ยังเสมอกันอยู่ยังเสมอกันอยู่มาเลยเออทำแบบนั้นเด็กเราเด็ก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 ใจไว้เด็กใจไว้เด็กใจไว้ยังเสมอกันอยู่เอาไปเข้าสู่ครูเด็กนักไทย ทันบ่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 บ่ยังเสมอกันอยู่ โอ้ย ถ้าเป็นบาถ้าเป็นคนพายนี่หอกกอมือแบนเลยนี่เป็นไส้พายหวยยังไงอย่าเศร้า
กินกันขาด
โอ้ยขัดขัดพายเลยหอดแล้วนี่หอดคือกันนี่หอด ออกออกมาเลยเนาะ ตัดสินใหญ่
เพื่อแบบนี้เชียว
เมืองเมืองแสนพี่น้องเอ้ยคนหลายแต่หลายวะ
เชียวเชียว อ่าไอ้บ้านก็ไม่เรียนเต็มเต็ม
เมืองแสนพี่น้องเอ้ยคนหลายแต่หลายวะ
แบบนี้เชียวเอ๊ะว่าน้อง ก็หนึ่ง สองสาม ห้า แต่แต่สุดท้ายก็
แรงมีน้ำเหลืองเด้อแรงมีน้ำเหลืองพี่น้องเขาบ่ดี
จะลงอะไรคนที่หก หัวอี สายกอแต่แจ้งนี่สาย สิบสองที่ฟ้านี่สายก็มีที่ประจันมีลาวสวรรค์มีบ้านอินเซียวสายทอมีนาคนเขียวมีท่าพามีหัวฮี
ก่อนก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ.